แต่ผมต้องบอกก่อนว่าผมนี่ภาษาใต้ผมมีช่ำชองมาก
ใช่ข้องค่ายไม่ออกกองกะอีเม็ดดี
ก็ อะไรพันนั้นอะ
เข้าใจปะ
แคบแคบหน่อยแคบแคบหน่อยข้าวหลามอะไรอย่างเงี้ย
เขาจะไป
แต่เขาความหมายแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้วนะบีบีมั่วเปล่าตอนแรกบีไม่บอกอะแต่งหน้าแล้วแบบ
ไม่ไม่ตอนแรกต่อยหน้าแบบแบบที่พี่เคยบอกภาษาใต้พี่หงวนนี่ได้ไหม
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันในช่อง Happy Boy นะคะ แล้วก็อยู่ในรายการทายซิอะไรเอ่ยกับเนยนะคะ เนื่องจากครั้งที่แล้วนะคะ เนยได้ลงคลิปทายคำภาษาใต้กันไป แล้วก็จะมีพี่ๆนะคะ มาคอมเมนต์ว่าเฮ้ยให้เชิญพี่คนนี้มาหน่อย แล้วนี้วันนี้เลยก็เชิญมาให้แล้วนะคะ จะมีคู่รักในออฟฟิศนะคะ ก็คือพี่ไอซ์กับพี่วลิตนั่นเอง ซึ่งจะมาเล่นทายคำภาษาใต้กับเรา กติกาก็มีเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าใครแพ้วันนี้ก็คือบททำโทษก็คือกินน้ำมะนาวเหมือนเดิมค่ะ
ไม่มีอะไรให้กินแล้วเหรอ
ไม่มีแล้วค่ะสปอนเซอร์น้ำมะนาวเข้าได้นะคะ
ทำไม
แต่ไม่เอาน้ำมะนาว
โอ้ น้ำอื่นไม่ได้เหรอ
กติกาของเรานะคะ เราก็จะมีวันนี้อยู่ในหมวดเอ่อคำพูดค่ะ ครั้งที่แล้วเราจะเป็นหมวดแบบของใช้ใช่ไหมแต่วันนี้เราจะเป็นแบบคำพูดปกติ ว่าเฮ้ยคำพูดเนี้ยของภาษาใต้อะแปลว่าอะไร สมมุตินะคะ สมมุติคำว่าหวังเวิร์ดอะไรอย่างเงี้ยหวังเวิร์ดแปลว่าอะไรเราจะมีสาม choice ให้พี่พี่เขาเลือกว่าแบบแปลว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เช่นตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดถ้าเกิดว่าเขาทายถูกเนยก็จะกินน้ำมะนาวแล้วถ้าเกิดว่าพี่ๆทายผิดพี่ๆก็ต้องกินน้ำมะนาวงั้นเดี๋ยวเราไปพบกับแขกรับเชิญกันเลยค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับแขกรับเชิญสองคนนะคะ ซึ่งเป็นคู่รักแห่งออฟฟิศนะคะ ก็คือ <laughs> พี่ไอซ์กับพี่วริศนะคะ
สวัสดีครับ
เย้
แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกมกัน
เล่นเกมกันคือเล่นเกมปืนเหรอ
เกมกันก็คือเกมภาษาใต้
อ๋อ
อ่ะทาย
คือมันปล่อยไปเลยมันปล่อยไปเลยอ่ะเออมันไม่ได้มันไม่ไวเลยอ่ะนี่คุณดูนี่อย่างภาษาอังกฤษคุณได้ไหม
เกมกัน
ได้
เฮ้ยอย่าง yellow
สีเหลือง
ไปเล่นเรียบร้อยอ่ะ yellow ขี้อย่างนี้ดิเราต้องฉีกเราต้องอ๋อโอเค
เอ้ย ยังไม่ได้ซ้อม
ผมก็ยังคีบค่ะ
ที่ไหน yellow ขี้
มีทุกที่อ่ะขี้เป็นสีอะไรขี้สีเหลือง
วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมกัน <laughs> ทายภาษาใต้ ซึ่งจะเป็นโหมดคำพูดทั่วไป
ครับ
แล้วเราก็จะทายกันว่าคำเนี้ยแปลว่าอะไร แล้วเนยจะมี
อ่า
choice ให้เลือกสามข้อ
อ่า
ถ้าเกิดว่าใครทายถูกก็คือไม่ต้องกินน้ำมะนาว
เหมือนเทปที่แล้ว
และนี่ค่ะคือบทลงโทษของเรา ก็คือ
อันนี้ฝืนปะเนี่ย
ไม่
โอเคโอเคโอเค
ก็คือน้ำมะนาว
โอเคโอเค
เออเนี่ยพี่วลิตอะแล้วก็ดีดีแล้วก็ดีดี
เฮ้ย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 
ลิ้นพันนี่ก็คือน้ำมะนาวนะคะ ก็คือบทลงโทษของเรา
เออ
เราจะเอาครึ่งเป๊กหรือว่าเต็มนี่เลย
เต็มเลย
หรอ
กระจอกไปเล่นครึ่งหนึ่งอ่ะ
หรอไอ้บอกว่าหรอ
กระจอกไว้ถ้าเล่นครึ่งหนึ่งเล่นทำไม
อืม
โอเค
จะเรียกบทลงโทษทำไมแต่ผมต้องบอกก่อนว่าผมนี่ภาษาใต้ผมมีช่ำชองมาก
ทำไมครับทำไมถึงทำทอง
ผมไปอยู่ใต้มาตั้งแต่เด็ก
มีแฟนมี
จังหวัดอะไรครับ
ฮะ
มีแฟนใต้
ไม่มีไม่ได้ไม่มี
อ๋อนี่ไง
ผมไปอยู่ใต้มา
เราอยู่แถวจรัญถิ่นคนใต้
ใช่ถิ่นคนใต้ผมเรียนสวนสุนันทามาผมรู้ที่นั่นคือถิ่นคนใต้แบบของจริง
ไม่ใช่รามคำแหงหรอพี่
ไม่เอาจริงนี่ผมผมจะบอกเลยว่ามันจะมีรามคำแหงกับสวนสุนันทาซึ่งซึ่งสวนสุนันทาเนี่ยเด็กใต้ก็เยอะนี่ถ้าไม่เชื่ออ่ะใครที่ดู เอฟ ซี หรืออะไรเงี้ยคอมเมนต์มาได้เลยแต่ว่ารามคำแหงก็คือเยอะกว่าแต่ว่ารามคำแหงจะเป็นใต้โซนแบบอิสลามมุสลิมแต่ว่าโซนอ่าโซนของจรัญหรือว่าสวนสุนันทาจะเป็นใต้แบบ
อ๋อ
กระบี่ภูเก็ต
ใต้เออใต้แบบกระบี่ภูเก็ตชุมพรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ารามคำแหงมันจะเป็นใต้แบบใต้ใต้
สามชายแดน
อิสลาม
เออใต้อิสลามใช่มันจะไม่เหมือนกัน
เอางี้ไอ้ก็เสียเปรียบเหรอ
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่รู้เลยภาษาใต้
ก็เสียเปรียบตั้งแต่แรกแล้ว ตั้งแต่เล่นแล้ว
ไม่พี่วลิศจงใจให้พี่ไอจะกินน้ำมะนาวหรือเปล่า
ใช่
ไม่แต่ว่าเมื่อวานไม่ได้บอกแบบนี้นะเมื่อวานบอกว่าเออพี่ไอกับพี่วลิคะวันนี้มีถ่ายงานนะคะเอาโอเคถ่ายอะไรโอเคถ่ายภาษาใต้
โอเค ไอเราก็ ก็ช่วยน้องไง
อืมโอเคได้ไม่มีปัญหา
ให้เออ
จริงๆอ่ะพี่วลิศอ่ะจะให้เนยเอาโจทย์ยากกว่านี้อีกแล้วพอรู้ว่ากินน้ำมะนาว เงียบเลย
ทำไม โจทย์ยากอ่ะเดี๋ยวเทปหน้านะครับ เอฟ ซี เทปหน้าเดี๋ยวผมจะเอาเพลงอีสานแล้วผมจะเป็นพิธีกรเองแล้วผมจะเอาเพลงอีสานมาให้พวกคนใต้ได้ถ่ายแล้วถ้ามันไม่ถูกมันจะให้กินพริก
โอเคอะ
อ่ะ
เออพริกก็ดี
รอบหน้าเดี๋ยวผมจะเอาเพลงอีสานมาให้ฟังอ่ะ
เริ่มที่คำแรกกันเลยดีกว่าเริ่มที่
เริ่มที่ เริ่มที่
เออ โอ้ยทองแดงอ่ะ
คนใต้คนใต้จริงเอ้าก็แบบถึงว่าบอก
เนี่ย ไม่
เอฟ ซี ว่าคนใต้จริงว่าพอเนยพูดว่า
เอฟ ซี เขาเชื่อตั้งแต่อี
เออ
พี แรกแล้ว
เออ
เริ่มที่คำแรกกันเลยดีกว่าค่ะ
เออ เดี๋ยว เอฟซี ก็หาว่ากูบูลลี่
คำว่าหวังเวิร์ด
ไอ้เหี้ยคำนี้มันคุ้นจังวะ
คุ้นคุ้นปะ
เออไม่คุ้นมาก
เอา choice ไหม
เอาช้อย
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาวิเคราะห์ก่อนอ่า
พี่พี่คิดว่าเป็นคำว่าอะไร
หวังอ่ะให้ให้ให้พี่ไอก่อนให้พี่ไอก่อนผู้หญิงก่อน
น่าจะแบบอารมณ์แบบ fail fail อะไรอย่างงี้ไหมอ่ะ
ไม่รู้นะไม่รู้นะ
ไม่รู้เลย
อะไรนะอะไรเมโร
ไม่รู้ไม่รู้
ไอ้ได้ไม่รู้ไม่รู้
อะไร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 เมที่คุณชอบถามอ่ะที่คุณชอบถามอ่ะ
ไอ้ได้ไม่รู้
ไอ้ได้ไม่รู้ไอ้
อะไรเมโรหวังเวิร์ดเหรอชื่อหวังเวิร์ดมันคุ้นมากเลย
ง่ายมากคำเนี้ย
รู้ชัวร์
ไม่รู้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 จริงไม่รู้จริง
ไม่
เอา choice มา
มาช้อยนะ
แล้วผมขอวิเคราะห์ก่อนว่ามันน่าจะเป็นแบบหวังเวิร์ดน่าจะแบบ feel แบบฉุนเฉียวนะ
ไม่รู้ไม่รู้
อ่ะกูโดนแล้วมั้งเนี่ยเอากูเทรอเลย
ใช่เปล่าใช่เปล่า
กูเทรอเลย
อ่ะอ่ะโจทย์มา
อ่ะขอโจทย์ขอดูโจทย์นะครับขอดู choice หน่อย
อ่าช้อย หนึ่งแปลว่าเศร้า
อ่า
สองเป็นห่วง
อ่า
แล้วก็สามไปไกลๆ
ไม่หนึ่งก็สองอ่ะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะคุณตอบก่อนคุณตอบก่อนเดี๋ยวคุณเล่าผม
วางมือไว้บนโต๊ะ
วางมือไว้บนโต๊ะ
อันนี้คือต้องแยกกันเหรอ
ใช่
อันนี้คือคือเกมโชว์เนี่ยเหรอ
ใช่
พี่วันนี้บอกแล้วนะคะว่าพี่ไอว่าเต็มแก้ว
เต็มเต็ม จับมือรอ
เติมรอเลยเติมรอเลย
อันนี้คือรู้คำตอบแล้วเหรอ
ไม่รู้
ตอบเหมือนกันได้นะถ้าเกิดว่าตอบเหมือนแล้วพี่ๆตอบถูกเนยกิน
เนยโดน
แล้วมึงกินรอเลย
แต่ถ้าไม่เหมือนกันก็คือว่าคนไหนคนนั้น
โดนทั้งคู่
อ๋อโดนทั้งคู่อ๋อโอเค
ใช่ วางมือค่ะ หนึ่งสองสับ หนึ่งสองสับ พี่วลี
เป็นห่วงครับ
ใหญ่
ข้อหนึ่งเจ้า
ก็สงสารพี่ไอ
ทำไมอ่ะ
เป็นไอเหรอ คำตอบก็คือเป็นห่วงค่ะ
เย้ใครถูกใครถูกถูกว่ากินกินกินเสื้อปังบอยครับคอลเลกชันใหม่สั่งซื้อได้ที่เดรสบอยครับ
ใช่
ตัวละหกร้อยเก้าสิบบาทซื้อสองตัวส่งฟรีครับผมดูครับ close up เลยฮะ close up เลยฮะใกล้ๆฮะ
ซี อี โอ owner
ครึ่งแก้วพอ
ครึ่งแก้ว
เอาถูกไหมบีต้องแบบอ๋อทีเดียวเลยจริง
เล่นข้อเดียวแล้วไปเลยนะ
ครึ่งเอาครึ่งแก้ว
อ่ะครึ่งแก้วครึ่งแก้วครึ่งแก้วอย่าจิบอ่ะถ้าจิบมันจะเปรี้ยวโอเคครึ่งแก้วนะครับเหลือครึ่งแก้ว มา
อ่ะคำที่สองต่อไปคำอะไรคะฉัด
อันนี้ไม่รู้
อีกแล้วไม่รู้อีกแล้ว
ไม่รู้เลย
ไม่รู้อีกแล้ว
ไม่รู้เลย
ฉัดพี่พี่คิดว่าเป็นเป็นแปลว่าอะไร
วิเคราะห์ครับวิเคราะห์
นี่เหรอ
ฉัดน่าจะเป็น
อ่า
feel แบบ
น้องฉัดอย่างนี้ไหมแต่งหน้า
เออ
ใช่น้องฉัด
สวยเหรอแปลว่าสวย
สวยแบบมันสวยแบบฉัดแบบว่าวันนี้เธอแต่งหน้าฉัดมาก
เออ
ใช่ใช่
เป็นไปได้
มันดูแบบมันดูมันดูเป็นคำอวยอ่ะมันดูเป็นคำอวยอุ้ย
อ่า
ฉัดเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะพี่ไอคิดว่าแปลว่าอะไร
กูอยากจะรู้ choice จริงๆว่ามันจะเป็นอะไรวะอ่ะต่อ
เป็นคำเป็นคำด่าละกัน
ไอ้ฉัดเนี่ยเหรอ ไอ้ฉัดเนี่ยเหรอ
แต่มันเป็นคำแบบคำสั้นๆอะมันไม่น่าเป็นคำชมอะมันจะต้องเป็นคำที่แบบว่า
ไม่ปกติไม่ปกติคนใต้เขาพูดกระชับไง
อ๋อ
นี่ผมช่วยนะ
แต่คำนี้มีความรุนแรง
ชัด ใช่มีความรุนแรง
ไอ้ถ้างั้นถ้างั้นแต่งหน้ากูไม่ใช่ละ
อ่ะ อ่ะ
ถ้างั้นสวยไม่ใช่ละอ่ะ
ช้อย
ช้อยหน่อย
ช้อยข้อที่หนึ่งแปลว่าชัดชัดแบบชัดแจ๋ว
อ๋อชาร์จอ๋อชาร์จ
ชัดเจนอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ชัดเจน
อ๋อมันเพี้ยน
ข้อที่สองแปลว่าโยน
โยน
ข้อที่สามแปลว่าเตะ
ไม่มียาก
นัดกันได้นะ
ไม่รู้อันนี้แต่เขาตอบข้อสามเอง
เขาจะตอบข้อสาม
เพราะว่า
เพราะว่ายินใบมาบอกว่ามีความรุนแรง
อ่ะจริงเหรอ
ไม่ใช่
ตอบสามเพราะว่าที่เขาวิเคราะห์คือชัดไอ้ฉัดเนี่ยมันอาจจะเพี้ยนมาไอ้คนภาคกลางแบบเดี๋ยวกูซัดแม่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาจะไป
แต่เขาความหมายแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้วนะบีบีมั่วเปล่าตอนแรกบีไปบอกอะแต่งหน้าแล้วแบบ
ไม่ไม่ตอนแรกก่อนหน้าแบบแบบที่พี่เคยบอกมันอาจจะแบบชมเรื่องสวยไงเพราะว่ามันเป็นการวิเคราะห์กันพอเรามีโจทย์มาเงี้ยแล้วก็แบบเออพอแบบมันมีเตะมาเดี๋ยวกูก็แบบพอคนกลางภาคกลางพูดเดี๋ยวกูก็ซัดแม่งอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
หรือมันไม่ได้ยินเนี่ยคนภาคใต้มาฉัดอย่างเงี้ยกูฉัดกูก็ฉัดอย่างเงี้ยเอออาจจะใช่ผมตอบข้อสาม
คำตอบก็คือแปลว่าเตะถูกแล้วค่ะ
ตอบข้อสาม
เอ๊
เอ
กินกิน
๊
ต้องทำหน้าดีๆเพราะว่าคนตัดต่อตัดเอาไปเป็นปกเลย
พอดี
โอ้โหกินแบบ กินแบบยิ้มเลยรอบนี้
อืมเปรี้ยว
ข้อต่อไปครับ
แคบ
อันนี้ผมรู้กูเทเลยไอ้หมีตอบตามเขา
ไม่บอกอะไร
ไอ้หมีตอบตามเขา
อะไรวะพี่
แปลว่ารีบแปลว่ารีบเร็วๆหน่อยรีบรีบ
ไม่ต้องมีช้อย
ไม่ต้องมีแปลว่ารวดเร็วรีบแคบแคบหน่อยแคบแคบหน่อยข้อสาม
อ่ะแล้วตอบว่า
ตอบเหมือนกันค่ะรีบ
เอาเฉลยแล้วเหรอ
มาขนาดนี้แล้วตั้งแต่ข้อที่แล้วแล้วพี่
แปลว่าอะไร แล้วแปลว่าอะไรคนใต้
แถบแปลว่าเร็ว
มัน เออมันเร็วรีบอะไรเงี้ยอ่ะแขบที่ผมได้ยินบ่อยเพราะผมเรียนสวนสุนันทาเพื่อนก็จะบอกว่ามึงแคบแคบหน่อยแคบแคบหน่อยไอเราก็เป็นตากล้องไง
รีบ อ่า อ่า
กูก็นึกว่าแคบคือแคบกูก็ไปแคบกล้องไงไอ้ แม่งไปแคบกล้องไงเพื่อนบอกว่าแคบหน่อยเราก็แคบแคบแคบพอไหมบอกไม่หมายถึงว่าให้เราอ่ะรีบทำ
เออ
รีบเจน
รีบรีบหน่อยรีบรีบเก็บของหน่อย
ในดูข้อต่อไปก่อนนะ
อันนึงแคบแคบกินก่อน
หนึ่งสองสาม
เจอกูเจอกู
สองข้อแล้วอ่ะเหนื่อยอ่ะ
อ่าเปรี้ยว นัดเนียง
อันนี้ยาก
นัดเนียง
อันนี้ยาก นัดเนียง
อ๋อ
คิดว่า
พี่ไอ้พี่ไอ้ก่อน
นัดเที่ยงอ่ะ
นัดเนียง โอ้โห นัดเนียงนัดเนียงน่าจะออกไปทางแบบหงุดหงิดหน่อยมึงอย่ามานัดเนียงดิอย่างเงี้ยแบบหมันเคี้ยววะ feel แบบหมันเคี้ยวอ่ะแบบมึงอย่ามานัดเนียงกับกูนะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะขอใช้
ช้อยคำแรกก็คือรักคำที่สองก็คือห่วงคำที่สามก็คือมากวางมือ
พี่ไอ
นี่เขาไม่รู้เลยว่ะ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม พี่ไอปะ
พี่ไอ
พี่ไอค่ะ
ข้อสอง
ผมตอบหนึ่งมันคงไม่เอามาหลอกซ้ำหรอกมั้งสอง
เอามาไหนน้ำมะนาวมานี่
กูผิดเหรอ
เอ้ย
ไม่เตะเต็มแก้ว
แสดงว่ากูผิดแล้วแหละ
สองคนเลยผิดแปลว่ามาก
จริงเหรอ จริงเหรอ
หล่อมากมันมันคำนี้หรอแล้วอีกคำมันมีมีอีกปะ
นัดเนียงแปลว่ามาก มีมี
มากมีความหมายอื่นเอ้ยคำอื่นอีกปะเออ
มันมีมันอ่ะการเอาประโยคขอดูประโยคการใช้หน่อย
โห
ร้อยนัดเนียง
อ๋อ แสดงว่าร้อยคือมาก
อืม
พอร้อยนัดเนี่ยไปปุ๊บ
ลอย
ร้อยมาก
รอยมากมาก
นัดเนียง
มาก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 
นัดเนียง
ก็ก็เหมือนกับคำว่ารักหนัดเนียนเลยอะ
อ๋อ
รักนักเนียนรักมากๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
บางทีก็ก็แค่ใช้แบบอย่ามาทำร้อยนะก็คือแปลว่าทำพอได้อะไรอย่างเงี้ยทำเก๋า
อ่า
อ๋อทำเก่า
อย่าทำร้อยอะไรแบบเนี้ย
เฮ้ยแต่ชอบนะภาษาใต้คำว่าร้อยอ่ะมึงอย่ามาร้อยกับกูนะ เนี่ยรายการอะไรวะเนี่ย แล้วบอกกูว่ามาเล่นเกมอุ้ยหกหก
อุ้ยโอ้โหแก้วแรกของพี่มะลิ
รสชาติเป็นไงบ้างหวานไหม
หวานพี่เปรี้ยวๆหวานๆแต่ว่าถ้าหวานจริงๆต้องอันนี้ครับราวทูผลิตภัณฑ์น้องชายน้องหญิงก็ใช้ได้นี่มีทั้งยูสุแล้วก็มิ้นตอนนี้ขวดละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทถ้าเอาตอนนี้สองขวดห้าสิบบาท
เฮ้ยไม่ใช่
อ๋อเหรอ เท่าไหร่อ่ะ
หนึ่งแถม
เฮ้ย
เออหนึ่งแถมหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งแถมหนึ่งหนึ่งแถมหนึ่ง
ไปเลย
ใช่
ไปเลยก็คือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
จุกจุก
นั่นเองนะครับมีค่าส่งไหม
มี
มีค่าส่งก็นั่นแหละหนึ่งแถมหนึ่งไปเลยแต่ก็คุ้มอ่ะ
ใช่คุ้มมาก
คุณลองคิดเอาว่าคุณได้ผลิตภัณฑ์ที่ทำความสะอาดน้องชายทั้งกลิ่นมิ้นท์และยูสุก็คือผมใช้กลิ่นมิ้นท์แล้วรู้สึกว่าเย็นสบายแล้วก็หวานเจี๊ยบ ครับผม
อ่ะพี่ไอค่ะ
เทพี่ไอ้เลยหน่อย
<laughs>
<laughs> รีบรีบรอบรอบไว
เขากินมาแก้วที่สองแล้วนะ
ร้อยนัดเนียง
นัดเนียงอืม
นัดเนียงเสียงออกเสียงยังไงนัดเนียง
นัดเนียง
นัด
นัดเนียง
นัดเนียง
อืม
เฮียแย่จริงว่ะ
เอาพี่ๆมาทรมานมาคำต่อไป
แก้วแรกไหม อ่ะมา
กล่องเอ
โอ้ย
นี่ยาก
มันเหมือนเหมือนกับกองบีอ่ะ
แล้วก็พี่
ไม่ต้องช่วย
แล้วไป
ไม่ต้องช่วยหรอกถ้าช่วยอย่างเงี้ยถอยเลยไม่ต้องวิเคราะห์วิเคราะห์
กล่องเอแปลว่าน้อยใจ คำแรกนะคะน้อยใจคำที่สองดีใจมากแล้วก็คำที่สามเยอะมาก
ใบหน่อยได้ไหมใบหน่อยได้ไหมมันยากมาก
ไม่เอาไม่ใบ้ไม่ใบ้
เออไม่เออ
หรอไม่ใบหรอ
เดี๋ยวไม่สนุก
ตัวช่วยไหม
ตัวช่วยอาจจะช่วย
อ่ะ
โทรหาชื่ออะไรนะ
โทรหาใครก็ได้ข้างล่าง
ใช่
หนึ่งคน
ตัวพี่สงวนเร็วจริงเชื่อเขา
โอเค
เราอย่าไปเอาแบบเอาชนะดิเราต้องเอาสนุกดิ
หรอมากินช่วยกินกันไหม มันเปรี้ยวแบบ
สอนพี่สงวน
พี่สงวนค่ะมีถาม
พี่หงวนครับ ภาษาใต้พี่หงวนนี่ได้ไหม
ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย
ระดับอ่ะอ่ะเต็มสิบพี่หงวนให้ภาษาใต้พี่หงวนเท่าไหร่
ไม่ได้อ่ะ
โอเค ถ้าพี่หงวนไม่ได้ไม่เป็นไร ผมจะถามว่าคำว่ากองเอกองเอภาษาใต้แปลว่าอะไร
ขอทวนคำถามค่ะ
นี่
กองเอ
กองเอกองเอแปลว่าอะไรครับพี่หงวนหนึ่งคือน้อยใจสองคืออะไรนะ
ดีใจมาก
ดีใจมากสามคือ
เยอะมาก
เยอะมากครับพี่หงวน
น้อยใจ
น้อยใจโอเคผมเชื่อพี่หงวน ถ้าผมผิดเดี๋ยวผมเอาแก้วไปให้พี่หงวนกิน มึงคิดดูคนอายุเยอะกูก็ไม่เว้นอ่ะขอบคุณครับพี่หงวนสวัสดีครับ ครับสู้ๆครับ ใช่ไงคนมันไม่ได้กินนะมันก็ต้องบอกสู้ๆแหละ
อ่ะเฉลย
ผมเชื่อพี่หงวนย้ำหนึ่งผมตอบ
ตอบก่อนตอบก่อน
วางมือวางมือ
เอาวางมือเอาวางมือ
หนึ่งสองสามพี่ไอตอบก่อน
เจอพี่สงวนค่ะ
เฮ้ยเราจะมาตอบสองข้อเดียวกันไม่ได้
อ๋อนี่เขาคันปากไปหมดแล้วเนี่ย
อ่ะตอบข้อหนึ่งครับตอบข้อหนึ่งเชื่อพี่สงวน
ยิบมาก
เฮ้ยตอบอย่างนี้เนยก็ต้องกินนะดิ
จริงปะเนี่ย
และคำตอบที่ถูกต้อง
จริงปะเนี่ยน้อยใจเหรออ๋อโอเคกินไป
ไม่คำตอบที่ถูกต้องคือ
กองเอแปลว่าอะไรครับพี่หงวน
น้อยใจ
น้อยใจโอเคผมเชื่อพี่หงวน โอเคผมเชื่อพี่หงวน
เยอะมาก เยอะมาก
ภาษาใต้ ไม่มีอะไรที่กูเดาได้
เหมือนไม่สบายเลยตัวร้อนๆ
เสียงพี่วลิศคือสิ้นหวังมากว่า
เดาอะไรไม่ได้เลยอ่ะมันไม่มีอะไรที่มันแบบกองเอขอประโยคที่ใช้คำว่ากองเอดิ
กองเอก็คือฮ่ายข้องค่ายไม่ออกกองกาเอเม็ดดี
อะไรประมาณนั้น
เข้าใจปะ
เต็มคาราเบล
สองคนที่กินหมดขวดนี่เลยไหมเนี่ย
โอ้ยวันนี้จะหมดขวดแล้ว
ไม่สปอนเซอร์น้ำมะนาวเข้าได้นะคะแต่
เอาน้ำอื่นน้ำอื่นไม่เอา
น้ำอื่น
น้ำอื่น
แต่ไม่เอา
เป็นน้ำอัดลม
เออ
ลูกค้าเขาได้นะครับติดต่อที่เบอร์อะไรครับเบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดแปดค่ะสองห้าหกหกหกห้าห้า
ติดต่อคุณนายได้เลยครับ
สวนมะนาว
รับรองว่าเดี๋ยวจะมีมาตั้งหน้าโต๊ะทุก อี พี
กูว่ากูว่าเทปหน้าลูกค้าสวนมะนาวมา
เฮ้ยจะหมดแล้ว
กูคนเดียวก็ครึ่งขวดแล้ว
มาคำต่อไป
ริว
ริว
ริวจิตสัมผัส
พี่ว่าอะไร
ริวจิตสัมผัส
ปลา
ปลาริวกิวเหรอริวตัวเล็กริวแปลว่าเล็กเออริวกิวนี่ดูหน้ามันดิหน้าดิริวน่าจะแปลว่าเล็กปลาริวกิวเนี่ยอ่ะขอช้อยถ้ามีคำว่าเล็กกูตอบเลย
หนึ่งดึง
หนึ่งดึง
สองโมโห
โมโห
สามเคลี้ยง
ไม่มีคำว่าริวไม่มีคำว่าเล็กเลยชื่อแปลว่าอะไรวะริวมึงอย่ามาทำให้กูริวนะไม่ได้เดี๋ยวกูริวไปแม่งเฮ้ยเท่ว่ะโทรหาไอจี้ไอจี้มันเคยเล่นแล้วไอจี้มันน่าจะตอบได้
ฮัลโหลพัชจี้
ครับ
พัชจี้ครับ เออคำว่าริวภาษาใต้แปลว่าอะไร
ริวเหรอไอ้นี่เปล่าเขียงเขียง
ภาษากลางเขาเรียกว่าอะไรคะ
เขียง
เขียง
ภาษาใต้ก็ต้องเป็นบักเขียงภาษาใต้ก็ต้องเป็นบักเขียง
ยังยังไม่มูออนอ่ะ
มันมี choice มันมี choice อยู่เลย เอา choice มา
เอา choice นะพี่พัชจี้ ดึง โมโห แล้วก็เคลี้ยง
ริวก็เหมือนกิ้วอ่ะพี่ไอ้
ริวกิว
กลิ้ว
กิ้วโกรธเหรอ
คือโกรธ
โกรธคือโมโห
มึงตอบเอาคอนเทนต์หรือมึงตอบรู้จริง
อ่ะหมดเวลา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 
รีบรีบรีบ
หมดเวลาต ตัวช่วยหนึ่งสองสาม
บอก
ตอบว่าอะไร
เริ่มไม่อยากตอบแล้ว เอาไอ้บีอะถ้าเรากินกินด้วยกันถ้าเราถูกคู่มันโดน
โอเคโมโห
โมโห
เจอพัดจี
และคำตอบที่ต้องคือ
เควียง
จริงเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
ลิ้วทิมลิ้วลิ้วให้
อ๋อเดี๋ยวกูริ้วใส่หน้ามึงนะอย่างเงี้ย
เออ
ไม่เคยได้ยินเลย
ริ้วใส่น้ำเลยแล้วเป็นไง
อ๋อ
ริ้ว
เอ้า
อืม
กูอุตส่าห์พูดปากดีไปด้วยแต่ผมต้องบอกก่อนว่าผมนี่ภาษาใต้ผมมีช่ำชองมากผมไปอยู่ใต้มาตั้งแต่เด็กผมเรียนสวนสุนันทามาผมรู้ที่นั่นคือถิ่นคนใต้แบบของจริง
ดู
เอางี้ไอ้ก็เสียบเปรียบเหรอใต้
ก็เสียเปรียบตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่เล่นแล้ว
ดูหน้าพี่ไอดิ ดูหน้าพี่ไอ
มึงแคบหน้ากูเยอะนะ
พี่ พี่ไอ้อย่าเชื่อพี่วลิศมาก
ไม่ผมก็ไม่รู้เลย
ถ้าเราตอบถ้าเราตอบต่างกันมันจะได้กระจาย
อ่ะคนละครึ่งแก้วพอ
ใช
ความเสี่ยง
่
ใช่พี่ความเสี่ยงมันอยู่ทุกที่
โอเค
ทุกหย่อมยาก
อ่ะคู่รักแห่งออฟฟิศ อ่ะพี่ไอ้นิดเดียว
ทำหน้าแบบเสื้อหน่อยหน้าเหมือนอะไรเมื่อกี้เหมือนอะไรเมื่อกี้
เออเออเออ
เขาสกรีนจากหน้าพี่วลิศใช่ปะเนี่ย
ซื้อได้นะครับหกร้อยเก้าสิบบาทเบสบอย add ไปเลย แต่ยังไม่มีไลน์
อืม
add ที่มันเป็นเบสบอยนะทักไปในไอจีก่อนก็ได้ครับ
เห็นบอกว่าจะเป็นพิธีกรเองอะ
ใช่
รอบหน้า
ได้เดี๋ยวเจอกู
ถ้าทีนี้ภาคอีสาน
ภาษาอีสาน คำนี้ง่าย
คำว่า
คำว่าโดน
เอานี่มาวางเลยอะกินเลยเอาช้อยได้ไหมขอช้อยค่ะขอช้อย
อ่ะซอย
หนึ่งคือจับสองคือมากสามคือนาน
อืม
จับ
ได้จ้ะงานดูไม่ใช่
เต็มแก้วถ้าเกิดว่าเราถูกอ่ะพี่วลิศกิน
จริงเหรอแล้วถ้าน้องผิดอ่ะ
ก็เต็มแก้วอ่ะสองคนเต็มแก้วเฮ้ย
เบรกก่อนกู
ตอบเลยนะโดนแปลว่านานครับ
กินค่ะกินค่ะ
มันมีเพลงแบบว่ามันขึ้นมาโดนแทนอก็คือแบบว่าทำไมมันนานจังวะ
เออ
เออ
มันขึ้นมาโดนแทนออะไรอย่างเงี้ยไปไม่ต้องไม่ต้องเนี่ยโดนโดนแล้วเกินแคบหน่อยแคบหน่อยนี่ครับก็เป็นน้ำจิ้มเล็กๆสำหรับภาคอีสานครับซึ่งภาษาอีสานน่ารักมากอยากให้ทุกคนได้ดูแล้วก็เพลง
พี่วลิศเทให้พี่ไอ
แล้วก็เพลงอีสานเนี่ยเพลงอีสานหลายๆเพลงก็สนุกมาก
ฮะ
เอ้ยจะหมดแล้วอะ
หมดแก้ว
เอ้ยจะหมดแล้ว
ไม่มีหรอกนะผู้ชมผู้ชายที่เนี่ยกินไปและ เอฟ ซี ไม่ต้องมาสงสารด้วยนะสงสารน้องไอซ์จังเนี่ย คุณไอซ์ตอบสนอ
เปรี้ยวไหม
หวานค่ะ
หวานเหรอหวานเหมือนอะไรอ่ะ
หวานเหมือนอะไรเนย
เหมือน
ราทูค่ะ
หนึ่งแถมหนึ่งโปรจุกๆกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
จ้า
ใช้
จ้า
ใช้ราวทูด้วยค่ะ
จ้า
หนึ่งแถมหนึ่ง สั่งได้ที่ไลน์
แอด
แอดราวทูมีแอดด้วยนะคะก็จบกันไปแล้วนะคะวันนี้กับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะคะก็คือพี่ไอซ์กับพี่วริศ
เอ สวัสดีครับ
แล้วคราวหน้าเราจะมาเล่นเกมอีกเกิดว่ามีผู้ใจดีท่านไหนสนใจที่จะเป็นสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนนะคะสามารถเข้าได้
เราจะแปะนี่เลยนี่ข้างหลังเลยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยข้างหลังเราจะแปะเลย
เนี่ยนะ เออ
ไม่จะ
นี่สีข้างหลังเป็นสีแดงไหมเราจะถ้าสมมติว่าสปอนเซอร์คือสีเขียวเราก็จะเปลี่ยนสีให้ตามไปนี่เลย
เข้าได้นะคะพื้นที่ว่างเยอะแยะเลย
ใช่
เออพื้นที่โฆษณานะครับ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อยากให้ทำคอนเทนต์ไหนก็คอมเมนต์กันมาได้เลย
ครับ